สนับสนุนข่าวโดย S Team Sport เสื้อกีฬาระดับพรีเมียมของคนอุดร โทรศัพท์ 042 223 172
สวัสดีครับ ข่าวกีฬาวันนี้ไปเริ่มกันที่ชมรมกีฬาบาสเกตบอล มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ได้จัดกิจกรรมออกค่ายโครงการสนามบาสเพื่อน้องในเดือนแห่งความรักครับ ที่โรงเรียนนิคมสงเคราะห์อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับ ชมรมกีฬาบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดกิจกรรมออกค่ายพัฒนาสนามกีฬาบาสเกตบอล โครงการสนามบาสเพื่อน้องในเดือนแห่งความรัก เพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาบาสเกตบอลภายในจังหวัดอุดรธานี ได้แสดงออกถึงความเสียสละ ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาวงการกีฬาบาสเกตบอลให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนในเขตรอบนอกครับ ได้มีสนามกีฬาใช้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับ สมาชิกชมรมกีฬาบาสเกตบอลได้ร่วมกันซ่อมแซมสนามบาสเกตบอลให้กับทางโรงเรียนซ่อมแป้นบาส ห่วงบาส การทาสีตีเส้นรอบสนามใหม่ และนอกจากนี้ครับยังมอบลูกบาสเกตบอลให้กับนักเรียน เพื่อไว้ใช้ในประโยชน์ต่อไปครับ